ครับวันนี้ก็จะมาทดลองสายอากาศอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็น Yagi ครับที่ทำจากตลับเมตรนะฮะใช้บูมที่ทำจากหลอด Fluorescent สำเร็จรูปนะครับ เป็นหลอดบาลาอิเล็กทรอนิกส์นะฮะพอดีมันเหลือใช้ก็เลยลองประกอบดูนะครับ อ่าเป็นเสาที่มีขนาดเล็กครับ ขนาดเล็กมากเอ่อสามารถพกพาได้สะดวกนะครับ แล้วใบมีใบอ่อนครับเพราะทำจากตลับเมตรนะครับ สามารถพับม้วนได้ง่ายโดยไม่มีการเสียหายนะครับ ตอนนี้ก็ต่อกับสายนำสัญญาณ เป็น อาร์ จี ห้าแปด นะครับ จี ห้าแปด ยาวประมาณ ห้า เมตรนะครับ ยาวประมาณ ห้า เมตร ครับ ก็ติดตั้งบนขาตั้งกล้องนะครับ สูงจากพื้นอยู่ประมาณ สอง เมตรนะครับ ประมาณ สอง เมตรได้นะฮะ ทีนี้เราก็จะมาวัดที่ช่อง ห้าสิบเอ็ด นะครับ ห้าสิบเอ็ด ย่าน สองสี่ห้า ครับ ช่อง ห้าสิบเอ็ด ครับ ตอนนี้ทำการ calibrate ก่อน calibrate ปึ๊บ ครับ เช็ค calibrate เสร็จแล้วก็เช็คค่า วี เอส ดับเบิลยู อาร์ ครับ ค่า เอส ดับเบิลยู อาร์ ที่ได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ฮะ หนึ่งจุดหนึ่ง ต่อหนึ่ง ครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ต่อหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง ต่อหนึ่ง แล้วค่า power นะครับ power reflect ครับ power reflect นี่ เข็มกระดิกขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะ ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครับ ไม่ถึง ศูนย์ น้อยมากครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วัตต์กระดิกมานิดนึง ก็สามารถส่งออกได้ ระยะเวลานานเครื่องไม่เครื่องไม่ร้อนนะครับ เพราะว่า reflect เข้าเครื่องค่อนข้างน้อยนะครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นตัวอย่างครับที่ทดลองทำกันเล่นๆนะฮะ สามารถพกพาสะดวกนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากไปลองทำบ้างนะครับ ฮะ Yagi ตลับเมตร สี่ อี นะฮะ เกณฑ์ขยายที่ค่อนข้างดีครับเป็นเสาทิศทางประเภทหนึ่งที่ค่อนข้างนิยมนะครับ แต่อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะครับ ในเรื่องการการหาทิศทางนะฮะหาทิศทางเพราะมันไม่ใช่เสารอบตัว แต่ว่าด้านหน้าบูมก็ บีบสัญญาณส่งได้ดีนะฮะครับ ก็เผื่อเพื่อนๆสมาชิกจะสนใจทดลองทำกันนะฮะ Yagi สี่ อี ตลับเมตรครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ